สวัสดีค่ะมูค่ะก็เห็นไม่เต็มจออ่ะขยับให้นิดนึงอ่ะ มาได้เห็นเต็มจอแล้วค่ะวันนี้จะมารีวิวนี่เลย Winx Club The Series นะคะเป็นแผ่นนะมีกระเป๋าตังค์ติดมาให้ด้วยเดี๋ยวใช้ไปโรงเรียนนะคะ นี่เห็นไหม สวยมากข้างหลังก็จะเป็นช็อตของมันนะ มันจะไปตามช็อตของมันเลยนี่แล้วก็แกะไว้นิดนึงแล้วนะคะมันเป็น โมสใหม่ล่าสุดฟรีกระเป๋าสตางค์
คุณค่ะ
นะคะชอบมาก
สวัสดีครับ
นี่ก็ได้กระเป๋าสตางค์ออกมาแล้วนะคะ ออกมาอย่างไวมาก แล้วแผ่นก็เก็บไว้ก่อนนะ จะมารีวิวกระเป๋าสตางค์ก่อนนะ แต่กระเป๋าสตางค์นั้นเนื่องจากว่าต้องใช้ไปโรงเรียนด้วยอยากได้ อยากได้เพราะจะเอาไปโรงเรียน <laughs> ก็เลยจะทนุถนอมนิดนึง ไม่ให้ของเสียไว้นะคะยิ่งดีเลย อ่ะแล้วเราก็จะมาเริ่มแกะเลยนะ เออ อ่ะได้แล้วนะแกะแล้วออกมาแล้วนะคะก็จะเจอกระเป๋าตังค์ Winx Club The Series นะ จะขอรีวิวแค่ภายนอกนะคะ นี่มันเป็นกระเป๋าตังค์เปิดได้ด้วยนี่เปิดได้นะเปิดได้ตรงนี้เห็นไหม นี่เปิดได้นะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะแต่กลับบ้านไปอย่าลืมติดตามช่อง มุกค่ะหรือเชียร์ทำนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย